เชิญจ้ะ
ข้ารู้ ข้าเห็น ช่วงเนี้ยประสบอุบัติเหตุบ่อยครั้งใช่ไหม เพราะว่าเจ้าอ่ะประมาท เอ๊ะ รถเจ้าไม่ได้ทำประกันภัยหรือ
แม่หมอ แล้วมีวิธีแก้เคราะห์นี้ไหมเจ้าคะ
มีสิ ไอ้เต้ไปเอาของดีมาให้ข้าหน่อยสิ
จ้ะแม่หมอ นี่จ้ะ
นี่ไงกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์รุ่นแคล้วคลาดปลอดภัย
การทำประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจสำคัญอย่างไร นอกเหนือจากการทำประกันภัยรถยนต์ภาคบังคับที่รถทุกคันต้องมี คุณควรซื้อประกันภัยภาคสมัครใจเพิ่มด้วย เพื่อช่วยลดความเสี่ยงจากค่าความเสียหายเมื่อเกิดอุบัติเหตุ ปัจจุบันการประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจ แบ่งความคุ้มครองได้ 5 ประเภทดังนี้ สำหรับประโยชน์ของการประกันภัยได้แก่ 1. ด้านบุคคล 2. ด้านธุรกิจ และ 3. ด้านสังคมและประเทศชาติ
แม่หมอ งั้นผมขอลาไปทำประกันก่อนนะครับ
จะรีบไปไหน สำนักแม่หมอปลา 5G ก็มีให้บริการ มาสมัครใจให้ประกันภัยรถยนต์เคียงข้างคุณด้วยกันนะคะ